ครับขอบคุณครับต่อไปท่านณัฐชา บุญชัยอินสวัสดิ์เชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนจากพี่น้องชาวบางบอนบางขุนเทียนครับท่านประธานครับขออนุญาตอภิปรายงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในวาระที่สองในการปรับลดงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเหตุผลที่ว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมประมง เนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นเรื่องของปลาหมอคางดำเราเห็นได้แล้วว่ามันเป็นภัยรุกรานจากสัตว์น้ำต่างถิ่นที่มีมหันตภัยร้ายแรงและก็ทำลายแหล่งน้ำธรรมชาติไปแล้วกว่า สิบเก้า จังหวัด เจ็ดสิบหก อำเภอ เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบเกือบ ห้าหมื่น รายนี่คือสิ่งที่จับต้องได้และเห็นแล้วว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลกระทบอย่างไร แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณที่ขอมาครับในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำชุมชนเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เพื่อลดเพื่อเพิ่มรายได้และลดค่าครองชีพให้กับประชาชนจำนวน สามร้อยเจ็ด ล้านบาทถูกปรับลดไป ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทท่านประธานครับผมเห็นว่ารายการนี้ถ้าเกิดกรมประมงทำหน้าที่อย่างเต็มที่และปกป้องแหล่งน้ำปกป้องสัตว์น้ำที่อยู่ในการดูแลของกรมประมงเองไม่ต้องใช้งบประมาณสูงขนาดนี้ครับ และซ้ำร้ายไปกว่านั้นงบประมาณในการที่จะมาใช้ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้ยกเป็นวาระแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วาระแห่งชาติยังไงครับในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของกรมประมงยังทำได้ไม่ดีพอไม่ดีพอไม่เท่าไหร่ท่านประธานไม่หนำซ้ำยังอนุมัติงบประมาณไปก่อสร้างศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่จังหวัดของทางท่านรัฐมนตรีอีกสองร้อยแปดล้านบาทเป็นงบผูกพันปีหกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของงบประมาณไปสี่สิบเอ็ดล้านบาท ผมคิดว่าไม่ควรอย่างยิ่งณวันนี้สถานการณ์วิกฤตที่สุดหน้าที่หลักของกรมประมงที่ต้องทำเยอะที่สุดและมากที่สุดและควรจะให้น้ำหนักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของบุคลากรในเรื่องของเวลาและทรัพยากรอื่นๆที่ต้องมุ่งเน้นไปนั่นก็คือเรื่องของวิกฤตการรุกรานจากปลาต่างถิ่นซึ่งสถานการณ์ขณะนี้และเอกสารฉบับนี้ไม่มีรายงานไม่มีเอกสารไม่มีงบประมาณที่จริงใจและจริงจังในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เลยนอกจากงบสิ่งปลูกสร้างศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำในบ้านท่านรัฐมนตรีการขุดลอกกวานพะเยาในบ้านท่านรัฐมนตรีและอย่างอื่นไม่มีเลย นั่นหมายความว่ายังไงครับท่านประธานผมเห็นว่าณวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมประมงไม่จริงใจต่อการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นจึงขอเสนอปรับลดงบประมาณในส่วนของกรมประมงและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับขอบพระคุณครับ